เต็มใจทำงานปะเนี่ย
ไม่
แล้วเนี่ยเหรอจรรยาบรรณของหมอมีแค่นี้เหรอ
เออมีแค่นี้แหละ
ไม่น่าเป็นหมอเลยเนาะ
ใช่
ตามที่ได้มีการเผยแพร่คลิปในสื่อโซเชียลเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ทางโรงพยาบาลเชียงแสนขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากเหตุการณ์หญิงไทยอายุ 35-36 ปี ท้องอายุครรภ์ 12 สัปดาห์ มาด้วยอาการ 2 ชั่วโมงก่อนมา มีอาเจียนบ่อยมากกว่า 10 ครั้ง กินไม่ได้อ่อนเพลีย มวนท้อง ผู้ป่วยไปรักษาที่คลินิกเอกชน หลังกลับไปบ้านยังมีอาการคลื่นไส้อาเจียน อ่อนเพลีย เลยมารักษาที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเชียงแสน เวลา 18:35 น.แพทย์สั่งการรักษาด้วยการฉีดยาแก้อาเจียน แต่ผู้ป่วยไม่ต้องการยาฉีด ขอนอนโรงพยาบาล และให้น้ำเกลือ แพทย์ไม่ดำเนินการตามผู้ป่วยร้องขอ ทำให้ผู้ป่วยไม่พอใจ และเรียกญาติเข้ามาในห้องฉุกเฉิน และได้มีการโต้เถียงกันตามที่ปรากฏในคลิปดังกล่าว ทางโรงพยาบาลเชียงแสนได้ทบทวนมาตรฐานการรักษาพยาบาล ซึ่งพบว่าการรักษาเป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเบื้องต้นมาจากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ได้ให้แพทย์รายดังกล่าวหยุดปฏิบัติงานเป็นเวลาจำนวน 7 วัน ระหว่างรอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยละเอียด สำหรับผู้ป่วยได้ติดตามสอบถามอาการทราบว่าขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย อาการดีขึ้นแล้ว ทั้งนี้ผมในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงแสน และแพทย์ที่เกี่ยวข้อง ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และจะได้นำมาเป็นแนวทางในการปรับปรุงการให้บริการ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีก พร้อมกันนี้ได้รายงานผลการทบทวนเหตุการณ์ดังกล่าว ให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายรับทราบแล้ว ส่วนรายงานสรุปเหตุการณ์โดยละเอียดจะรายงานผู้บังคับบัญชาอีกครั้ง